นิยายเรื่องเกิดเป็นนางร้ายยุค 80 ฉันจะร้ายฉ่ำ บทประพันธ์โดยหวางลี่อิง นิยายเรื่องนี้สงวนสิทธิตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช 2537 และฉบับเพิ่มเติม พุทธศักราช 2558 ห้ามมิให้ผู้ใดทำซ้ำ ดัดแปลง จัดพิมพ์ จัดจำหน่าย และเผยแพร่ลงโซเชียล ไม่ว่าเนื้อหาทั้งหมดหรือว่าบางส่วน ในรูปแบบของหนังสือหรือว่า Ebook กระทั่งไฟล์เสียง โดยไม่ได้รับอนุญาต คำเตือน นิยายเรื่องนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป การเดินเรื่องและ setting ฉากทั้งหมดไร้จินตนาการในยุค 80 ช่วงนั้นขึ้นมาเอง อาจจะไม่เหมือนเสียทีเดียว เพียงแค่อยากใช้กลิ่นอายเล็กๆ สร้างนิยายขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาในการบิดเบือนประวัติศาสตร์ กรุณาอ่านและฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้น บทที่ 11 เธอคือจุดสนใจ นี่นะหรอนายพลที่เธอเล็งเขาเอาไว้ คิดจะอ่อยให้ได้ในตอนแรก แต่ตอนนี้ชักเปลี่ยนใจแล้วล่ะ ความรู้สึกมันสั่นจนหวิวไปหมด นี่เธอกลัวเขาขนาดนั้นได้หรืออย่างไร หรือเพราะว่าความทรงจำของเจ้าของร่างที่บอกว่า ควรอยู่ให้ห่างจากคนผู้นี้ ซึ่งอาจจะนำความตายมาสู่เธอ ไม่ได้ ชาตินี้เธอจะไม่ยอมรับบทนางร้ายที่เป็นเหยื่อของเหล่าตัวเอกทั้งหลายแล้วล่ะ แล้วอีกอย่างในตอนนี้ เธอเป็นคนตระกูลหลิว มาร่วมงานในฐานะตระกูลหลิว ไม่ใช่ในฐานะตระกูลซูในแบบเดิมอีกต่อไปแล้ว เธอต้องเปลี่ยนชะตาให้ได้สิ ขณะที่กำลังจะคิดหาทางแยกออกจากเหล่าบุรุษที่เกลียดเธอราวกับหนอนพวกนี้ เสียงของคุณปู่ก็ดังขึ้น หนานหนานมานี่สิหลานรัก เข้าไปพร้อมกัน คำว่าเข้าไปพร้อมกัน ดูเหมือนว่ามันจะปลุกหายนะของเธอให้ตื่นขึ้นอย่างไรไม่รู้ เพราะว่าทุกสายตาที่อยู่บริเวณนั้น คือมองมาที่เธอเป็นตาเดียว พร้อมกับเสียงซุบซิบอีกต่างหาก ชื่อเสียงเธอก็ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วนี่นาทำไงได้ แต่ที่ห่วงคือคุณปู่จะแปดเปื้อนไปด้วย แม้ว่าเธอจะส่งยิ้มเย็นแกนไปให้ แต่ดูเหมือนว่าคุณปู่จะไม่ยอม เอื้อมมือมาดึงเธอเข้าไป พร้อมกับเดินเข้างาน โดยมีคุณยายประกบด้านขวา และดูเหมือนว่าช่างภาพจะเก็บภาพเหล่านั้นทันที แสงแฟลชจากกล้องถ่ายรูปที่ทันสมัยที่สุดในเวลานี้กระหน่ำกันถ่ายภาพนี้อย่างเอาเป็นเอาตายทำให้เธอรู้สึกว่านี่มันยิ่งกว่างานเลี้ยงของเหล่ามหาเศรษฐีและคนดังในยุคนี้เลยนะ และหากเป็นเช่นนั้นพรุ่งนี้สำนักข่าวทางหนังสือพิมพ์และช่องทีวีของตระกูลซ่งคงไม่พ้นนำเสนอข่าวในวันนี้ และเธอไม่รู้ว่าข่าวของเธอมันจะดีหรือไม่เท่านั้นเอง หนักใจเป็นบ้า แต่เรื่องนั้นไม่เท่าขอให้ผ่านคืนนี้ไปอย่างราบรื่นเถอะ เมื่อหวินชายไม่ค่อยออกงานสังคมสักเท่าไหร่เดินมาในงานที่ประกอบด้วยเด็กสาวหน้าตาสวยงามกับคุณนายหลิวสตรีที่เป็นดักสหายรู้ใจ ในช่วงก่อนถึงขนาดมีข่าวซุบซิบอยู่พักใหญ่แต่ละคนก็หาที่มาทันทีว่าใครกันที่เดินเคียงข้างสองผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ตรงนี้ นั่นเธอดูสิคุณนายหลิวผู้สืบทอดตระกูลแล้วก็คุณนายท่านหวินไม่ได้ออกงานคู่กันนานเท่าไหร่แล้วนะไม่รู้ว่าวันนี้วันดีอะไรหรือว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงคนนั้นกัน นั่นคุณหนูซูไม่ใช่หรือไงที่ชอบมีข่าวว่าให้ท่าคุณชายซ่งแต่คุณชายซ่งก็ไม่สนใจ แล้วเธอก็มีข่าวว่าร้ายกาจกับพี่สาวตัวเองที่เกิดกับเมียน้อยของพ่อด้วยนะ จริงหรอคนร้ายกาจแบบนี้สวยขนาดนี้เลยหรือไงคนเรามองแค่หน้าตาไม่ได้จริงนะเธอว่าไหมล่ะ แล้วทำไมวันนี้เธอมากับสองผู้นำตระกูลล่ะไม่แปลกไปหน่อยหรอฉันได้ข่าวว่าตระกูลซูก็มีพูดคุยเรื่องการหมั้นของลูกสาวไม่ใช่หรอดูเหมือนว่าคุณหนูซูคนนั้นจะพยายามยัดเยียดตัวเองนะ ยัดเยียดแล้วยังไงล่ะนิสัยไม่ดีขนาดนั้นคุณนายซ่งคงไม่รับเป็นลูกสะใภ้หรอก ซูจิ้งหนานได้ยินเสียงนินทาชัดเจนเลย นี่ร่างเก่าทำน่าเกลียดเอาไว้มากสินะก็อย่างว่านางร้ายต้องหน้าด้านหน่อย แต่ก็เอาเถอะนางร้ายตายไปแล้ววิญญาณในร่างนี้คือฉันและฉันไม่ทำอย่างที่คนเหล่านั้นพูดหรอกแต่ดูเหมือนคุณปู่จะได้ยินเสียงซุบซิบนินทาแต่เมื่อเธอหันกลับไป มือที่สั่นอบอุ่นของคุณปู่ก็ตบที่หลังมือของเธอเบาๆราวกับว่า คิดว่าเธอนั้นเสียใจในคำพูดนั้นแต่ซูจิ้งหนานจะปล่อยช่วงเวลานี้ที่น่ากอบโกยหลุดไปได้อย่างไรล่ะ แววตาเศร้าช้อนขึ้นมองราวกับสัตว์ตัวน้อยที่โดนรังแกเรียกความสงสารทันที ใช่ค่ะนี่แหละนางร้ายตัวจริง เดี๋ยวปู่จะจัดการให้เอง ถ้อยคำเหมือนไม่พอใจในข่าวลือพวกนั้นเพราะกับใบหน้าทะมึงทึงหันไปมองคนสนิทแม้ไม่ต้องพูดอะไรดูเหมือนว่าลุงเทียนจะทราบตัวทันทีถอยหลังไปจัดการบางอย่างที่เธอเองก็ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ชื่อเสียงของเธอไม่จบแค่นั้นนะสิ เมื่อเดินมานั่งกับเหล่าผู้อาวุโส กลับมีสายตาของเหล่าคุณแม่ของสี่ตระกูลที่มองมาราวกับว่าเธอคือตัวน่าขยะแขยง แม้ไม่ต้องพูดก็รู้ ภาวนาว่าอย่าขอให้เธอออกไปจากเกราะคุ้มกันนี้เลย เธอโดนยำแน่ สวัสดีครับ นายท่านวิน เหล่าผู้นำตระกูลรุ่นที่สองลุกขึ้นโค้งให้กับคุณปู่ เมื่อเธอจะผละออกห่าง กลับถูกดึงเอาไว้ เธอทำได้แค่ยิ้มเก้อเขินเท่านั้น ส่วนเหล่าคุณนายทั้งหลาย มองหน้าเธอราวกับจะฉีกเนื้อเถือหนัง ที่ต้องก้มหัวให้เด็กอย่างเธอ ความชิบหายของนางร้ายยังไม่หมดสินะ สภาพเธอในตอนนี้มีสายตาหลายสิบคู่ที่มองมา หากนับเป็นมีดได้ละก็ ร่างกายของเธอก็คงมีแต่รูพรุน ให้ตายสิ นี่ฉันเข้ามาเพื่อฆ่าตัวตายหรือไงกัน ส่วนเหล่าผู้เฒ่า ผู้นำตระกูลรุ่นแรกนั่งอยู่บนโซฟาตัวใหญ่ พร้อมทั้งมีไม้เท้าอยู่เบื้องหน้า วางมือเอาไว้สนทนากันไปเรื่อยเปื่อย เมื่อได้ยินคนทักทายคุณปู่อิน เหล่าผู้เฒ่าจึงได้หันกลับมา อ้าวตาเฒ่าอินมาได้สักทีสินะ นั่นคือผู้เฒ่าหานเอ่ยทักคุณปู่ แต่คุณปู่ก็ไม่ยอมปล่อยมือเธอสักที ฉันไปรับหลานรักกับเซียนหรูมา คำว่าหลานรักนั้นยิ่งดึงสายตาทุกคู่ที่อยู่ในบริเวณนั้นให้มองมาที่เธอเป็นตาเดียว ให้ตายเถอะ คนแบบไหนกันนะ ที่ทำให้ทั้งหมดสนใจได้ ไม่ใช่คนน่ายกย่อง ก็คนน่ารังเกียจคนหนึ่งนั่นแหละ แต่ดูจากสายตา น่าจะเป็นอย่างหลานมากกว่า หลานรัก นั่นเป็นเสียงของตระกูลรี ผู้เฒ่ารี เพ่งมองมายังเธอที่ยืนอยู่ข้างคุณปู่ทำให้เธอส่งยิ้มให้พร้อมกับโค้งทักทาย สวัสดีค่ะ จิ้งหนานค่ะ เธอแนะนำตัวทันที เพราะดูเหมือนว่าเหล่าผู้เฒ่าจะไม่ได้รู้จัก เท่านั้นไม่พอ บางคนถึงกับถอดแว่น ขยับแว่นเข้าที่ แล้วก็ทำซ้ำแบบนี้ 2-3 ครั้ง ราวกับเพ่งมองว่า เธอเป็นลูกหลานบ้านไหนกันแน่ แต่คุณปู่ไม่ทำให้เธอต้องยืนประหม่าพาเธอไปนั่งด้านข้าง โดยมีคุณยายของเธอนั่งขนับอีกฝั่ง นั่นทำให้เธอผ่อนคลายลม เพราะว่าเหล่าบรรดาคุณแม่ของบุรุษหนุ่มทั้งหลาย ทิ้งสายตาจากเธอบ้างแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะคอยเงี่ยหูฟัง ว่าเธอเป็นใครมาจากไหน จิงหนานเป็นลูกสาวของหลิวอี้ หลานรักของฉัน คำว่าหลิวอี้ทำให้ผู้เฒ่าถอนหายใจ และเข้าใจในเวลาเดียวกัน แต่มีคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่ใคร ก็คือคุณนายอิน หรือว่าจางรั่วหนาน คุณแม่ของอินไหเฉิน ที่นั่งข้างคุณพ่อของเขา เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เหยียดหยามเต็มที ที่แท้ก็นึกว่าใคร คุณพ่อไปเก็บลูกสาวตระกูลซูมานั่นเอง ไม่รู้หรือคะว่า ไม้เท้าของคุณปู่ตวัดเพียงแค่ส่วนปลายเบาๆแต่กลับทำให้ถ้วยชากระเด็นไปตกหน้าลูกสะใภ้ ทำให้คนทั้งหมดมองไปที่คุณนายอินและนั่นสร้างความอับอายให้กับเธอ ซูจิ้งหนานเองก็ตกอกตกใจเป็นอย่างมากไม่คิดว่าคุณปู่กล้าทำเรื่องเช่นนี้ต่อหน้าแขกหลายตระกูลแต่ดูเหมือนว่าเหล่าผู้เฒ่าชินเสียแล้ว หุบปากไห่หยงพานางแพทย์สยาคนนี้ออกไปก่อนที่ฉันจะไล่แกสองผัวเมียออกจากบ้าน ซูจิ้งหนานคิดว่าคุณแม่ของวินไหเฉินก็ไม่คาดคิดว่าเธอจะพูดออกมาแค่นั้นจะจุดโทสะกับคุณปู่ขนาดนี้ส่วนในตอนนี้คุณนายวินได้ร้องไห้ไปแล้วโดยมีวินไหเฉินลูกชายสุดที่รักไปปลอบเพราะก็ส่งสายตาอาฆาตมาให้เธอ ศัตรูเพิ่มขึ้นทีละคนให้ตายเถอะ บางทีชาตินี้เกิดมาเธออาจจะไม่รู้ว่าตายเพราะว่าใคร แต่ดูเหมือนว่าทุกคนพร้อมจะฆ่าเธอหมด จากนั้นเหล่าผู้เฒ่าทั้งหลายก็ยกมือไล่ลูกชายตัวเองออกไปให้หมดเพราะว่าเมียแต่ละคนนั้นปากยื่นปากยาวด้วยไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของตระกูลหลิวและตระกูลอินที่แท้จริงทั้งคลุมเครือมานานแล้วแต่จะมีอยู่คนหนึ่งที่จ้องมาอย่างเธอที่หน้าด้วยดวงตาใสซื่อประดุจกับเด็กน้อยที่โดนรังแกช้อนขึ้นมองก่อนจะยกยิ้มที่มุมปากเล็กๆคล้ายกับว่าพร้อมเผชิญหน้า บทที่ 12 นางร้ายไม่ขอแลอดีต เสียงเปียโนคลอเบาๆท่ามกลางแสงไฟสลัวและกลิ่นไวน์แดงเคล้าน้ำหอมราคาแพงลอยคลุ้งอยู่ในอากาศภายใต้แสงไฟระยิบระยับ งานเลี้ยงบ้านตระกูลซ่งในครั้งนี้ใครๆต่างก็รู้ว่าจัดขึ้นเพื่อคุณชายรองซ่งที่จะได้เลือกคู่ที่เหมาะสม ที่จะมาเป็นสะใภ้เล็กรวมถึงนายหญิงที่คู่ควรในการดูแลตระกูล เนื่องจากคุณชายใหญ่ของตระกูลขอออกไปใช้ชีวิตที่ไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลซ่งอีก ภาระหน้าที่ทั้งหมดรวมทั้งความกดดันจึงส่งให้กับซ่งเยี่ยนซินต้องแบกความหวังของคนทั้งตระกูลที่เป็นหน้าเป็นตาของตระกูลเอาไว้แต่ทว่าในวันนี้สิ่งที่น่าสนใจกว่าการเลือกคู่ของเขาเห็นจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ปรากฏตัวแล้วก็เรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างดี จนเขาที่กำลังชนแก้วกับเหล่าสหายหันไปมองเหมือนที่ใครแต่ก็หันไปมองผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินเข้ามาในงาน เธอมาในชุดเขียวครามผ้าทอไหมราชเพาะที่ไม่มีใครเหมือนผิวขาวผ่องราวหิมะราวกับแสงไฟสีนวลตาจนเหมือนว่าเธอเรืองแสงได้นั่นคือซูจิ้งหนาน ผู้หญิงที่เป็นที่รู้จักว่าเธอคือนางร้ายประจำตระกูลซูและเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เขารู้สึกขยะแขยงทุกครั้งที่เข้าใกล้เพราะว่านิสัยของเธอแต่ในค่ำคืนนี้ต่างออกไป เธอคือผู้หญิงที่งดงามที่สุดในงานและนั่นทำให้ซ่งเยี่ยนซิน ชายหนุ่มผู้แสนสุภาพที่เคยเมินเธอเผลอเดินสวนฝูงชนเขามาโดยไม่รู้ตัว จิ้งหนาน เสียงเขาแผ่วเบาราวกับยังไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเท้าของเขาที่อยากจะหยุดเดินในตอนแรกเพียงแค่เดินมาดูเท่านั้น แต่เธอดันดึงดูดเสียจนเท้าของเขาก้าวไปด้านในที่มีเหล่าผู้อาวุโสไม่หยุด เมื่อเขาจ้องหน้าเธอนิ่งๆอย่างเนิ่นนานจนทำให้เธอหันมามองเขาได้เขาก็ยกยิ้มให้เธอแต่เธอกลับแค่หันมามองเขาด้วยแววตานิ่งเรียบไม่มีแววตาวิบวับแบบคนเคยหลงรักอีกต่อไป มีเพียงแค่สายตาที่มองเขาเหมือนคนแปลกหน้า เขาคิดว่าตัวเองตาฝาดไปหรือเปล่านั่นใช่เธอจริงหรือไม่น่าจะเป็นไปได้ด้วยซ้ำแต่ทว่าไม่ผิดเป็นไปแล้ววันนี้เธอสวยมากมากเสียจนเขาดึงสายตากลับไปไม่ได้จนต้องเดินเข้าไปใกล้ รู้ตัวอีกทีก็ไปยืนอยู่ตรงหน้าของเหล่าผู้อาวุโส ที่กำลังสนทนากันอยู่ จิงหนาน เสียงนั้นทักทายเธอราวกับว่าสนิทสนมเพราะว่าเธอมักจะเกาะแกะเขาเป็นประจำอยู่แล้วแต่ครั้งนี้ต่างออกไป อ๋อคุณซ่ง เธอยิ้มบางส่งให้ใช่แค่ยิ้มเท่านั้นไม่ได้มีทีท่ากระวีกระวาดเข้าหาเหมือนเก่าอีกต่อไป ยิ่งทำให้เขาไม่เข้าใจมากขึ้นไปอีกแต่ทว่าสายตาของคุณปู่หวินที่เจ้ามองเขากลับมาคล้ายกำลังจับผิดเขาก็ไม่ปาน <laughs> ไอเด็กเมื่อวานซืนจะมาเกาะแกะหลานฉันหรือ ตาเท้าส้มไล่มันไปสิ เดี๋ยวนะเขายังไม่ทำอะไรสักนิดทำไมคุณปู่เขาหวินไห่เฉินไม่ไว้หน้าเขาอีกขนาดนี้ล่ะ ผู้เฒ่าทรงใส่หน้าพลางโบกมือไล่หลานชายออกไป ไปเถอะตรงนี้จวงอาห่วงไข่ ถ้อยคำนั้นของคุณปู่หวินทำให้เหล่าผู้เฒ่าที่เหลือหัวเราะออกมาเพียงแต่เขาที่หัวเราะไม่ออกจนกระทั่งหวินไห่เฉินรีบมาลากเขาออกไป ถ้านายไม่อยากโดนแบบแม่ฉัน นายก็ต้องออกมาก่อน เมื่อครู่นางปีศาจจิ้งจอกนั่นทำให้แม่ฉันอับอายไปคนหนึ่งแล้ว คำว่าปีศาจจิ้งจอกทำให้ซูจิ้งหนานขมวดคิ้ว เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่คนที่อยู่ไกลขนาดนั้นนินทาเธอ แต่เธอก็ยังได้ยินราวกับว่ามีลำโพงอยู่ใกล้ นอกจากมีห้วงมิติ นี่เธอยังมีหูทิพย์อีกหรือไง โห น่าตื่นเต้นมากๆ อยากรู้จังว่าจะมีอะไรโผล่มาให้เซอร์ไพรส์ได้อีกไหม แต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าเธอไม่ได้จับหนังสือที่เป็นห้วงมิติกลับมาได้ยินอะไร ซูจิ้นหนานหันไปยิ้มบางให้กับเหล่าผู้อาวุโส และขยิบตาให้กับคุณปู่หวิน ในเรื่องที่เธอพูดคุยกันมาตั้งแต่ต้น เอาล่ะ ฉันว่าฉันจะเปิดโรงเรียนสอนตัดเย็บ และออกแบบโดยเฉพาะ คุณปู่หวินเอ่ยขึ้น นั่นทำให้เหล่าผู้เฒ่ามองตากันราวกับเรื่องนี้ประหลาดที่สุด ทำไมต้องเปิด มหาวิทยาลัยของฉันก็มีวิชานี้เรียน เพื่อหลานฉันยังไงล่ะ นี่ชุดนี้เธอก็ทำเองกับมือเลยนะทางออกแบบแล้วก็ตัดเย็บเอง อีกอย่างเรื่องเคล็ดลับการทอผ้าของตระกูลหลิวก็จะต้องอยู่ไปอีกนานเท่านั้น ดังนั้นฉันจะเปิดโรงเรียนสอนโดยเฉพาะ ฉันตัดสินใจแล้ว แค่แจ้งให้ทราบเท่านั้น ซูจิ้งหนานอยากจะหัวเราะพรืดออกมา คุณปู่หวินปวดจะดื้อ ใครก็เอาไม่อยู่จริงๆ ไม่สนใจด้วยว่าจะขัดผลประโยชน์กับตระกูลใดหรือไม่ ขอเป็นเพียงแค่เรื่องของตระกูลหลิว คุณปู่ทุ่มสุดตัว ตาเฒ่าใจเย็นได้ไหมเล่า เป็นคุณปู่หาน ผู้นำด้านทางทหาร กล่าวอย่างเหนื่อยใจ ทำเอาคนฟังอย่างซูจิ้งหนาน เข้าใจมากๆ <laughs> ให้ใจเย็นหรือ ฉันไม่อยากให้หลานฉันเสียเวลาเรียนในสิ่งที่ไม่ชอบได้4 ปีหรอกนะ อีกอย่างหลานๆทุกคนของพวกแกก็อยากเข้าใกล้หนาวฉันเชียว ฉันตีหัวแบะแน่ จะไม่ให้นานๆแต่งงานหรือตะเท่านี่ เป็นผู้เฒ่ารีส่ายหน้าไปมาให้ความดื้อดึงของอินชาย ฉันก็จะเลี้ยงหลานสาวฉันจนตายนั่นแหละ ต่อให้ตายแล้ว มรดกทั้งหมดก็จะยกให้หลานสาวของฉันคนเดียว พวกผู้ชายเร็วๆพวกนั้นให้หาผู้หญิงเร็วๆแต่งไปเถอะ ตาเฒ่าอินด่าหลานชายทุกคนเร็วเท่ากันหมดทำเอาเหล่าผู้เฒ่าสะอื้นเป็นแถบๆซึ่งแต่ละคนก็จริง อย่างที่ผู้เฒ่าอินกล่าวด้วย เฮ้อ คุณปู่คะ หนูหิวน้ำแล้วก็อยากจะเข้าห้องน้ำด้วยค่ะ เดี๋ยวขอตัวสักครู่นะคะ ซูจิ้งหนาน เห็นตรงหน้ามีแต่น้ำชา แต่เธออยากจะกินน้ำส้ม และที่โต๊ะมีให้หยิบดื่มได้ จึงคิดว่าแวะไปห้องน้ำ เดี๋ยวค่อยกลับมาอีกก็ไม่สาย อาเชียน ตามไปเฝ้าอย่าใครมายุ่งกับร้านฉัน จิ้งหนารู้สึกว่าเยอะไปนิดหนึ่งแล้วล่ะแต่ก็เอาเถอะหากเธอทำอะไรจะได้มีพยานรู้เห็น อย่างน้อยคุณลุงเทียนก็ยังยืนข้างเธอ ซูจิ้งหนานเดินออกมาที่สนามหญ้าหน้าตึกที่จัดงานตรงเข้าไปหยิบเครื่องดื่มจิบให้ชื่นใจ ก่อนจะวางแก้วเปล่าเอาไว้และหยิบอีกแก้วขึ้นมาถือแต่ทว่ากลับรู้สึกเหมือนมีร่างบางร่างหนึ่งมายืนซ้อนหลัง หากให้เดาจากกลิ่นน้ำหอมที่คุ้นเคยเช่นนี้คงเป็นใครไม่ได้นอกเสียจากซ่งเยี่ยนซิน ซูจิ้งหนานยกยิ้มที่มุมปากก่อนจะขยับออกไปด้านซ้ายเพื่อเบี่ยงหลบแล้วก็หันหน้ามาเพราะเธอไม่ชอบให้หันหน้ามาแล้วก็ชนกับพระเอกของเรื่องสักเท่าไหร่มันดูเหมือนละครไปหน่อย แต่ทว่าอีกร่างดูเหมือนว่าจะรู้ทันแต่ก็ช้ากว่าเล็กน้อยจึงได้ขยับเข้ามาจนคุณลุงเทียนออกมายืนขวาง เธอเงยหน้ามองเขาเหมือนคล้ายมองคนไม่รู้จักจากนั้นก็ยิ้มการค้าส่งให้ก่อนที่จะเบี่ยงหลบแต่ทว่าเขาดื้อ ขอโทษค่ะฉันกำลังจะไปทักทายคนสำคัญ พูดจบเธอก็หมุนตัวเดินผ่านหน้าเขาไป พร้อมกลิ่นหอมอ่อนๆจากน้ำหอมฝรั่งเศสสูตรลับเฉพาะที่ทิ้งไว้ให้เขาได้แค่สูดดมตามหลังเท่านั้น ทรงเย็นซินถึงกับยืนนิ่งงัน คล้ายโลกทั้งใบหยุดหมุนเขาไม่เคยรู้เลยว่าคนที่เขาเคยมองข้ามจะทำให้เขาหายใจสะดุดได้ขนาดนี้เขามองไปจนราสะอดสะองรับสายตาใช้เวลานานหลายอึดใจนะจนได้ดึงสายตากลับมาเมื่อแขกเข้ามาทักทาย แต่แล้วเสียงแก้วไวน์หล่นแตกดังขึ้นจากอีกมุมของงาน นี่มันอะไรกันคะพี่เยี่ยนซิน น้ำเสียงสั่นๆพร้อมกับดวงตาแดงช้ำของซูจิ้งหนาน เรียกสายตาคนทั้งงานหันมามองพร้อมกับสาวเท้าเข้ามาใกล้เพื่ออยากรู้อยากเห็น แล้วก็อยากจะรู้ว่าคุณหนูตระกูลซูจะตบพี่สาวกลางงานอีกหรือไม่ นางคือนางเอกของเรื่องเดิมซูเหยียนหลิงยืนอยู่ใกล้กับซูจิ้งหนาน แต่ในมือของซูเหยียนหลิงถือแก้วที่แตกเป็นซี่จนดูน่ากลัวเพราะก็มองไปที่ยังซูจิ้งหนานอย่างสับสนท่าทางนั้นคล้ายกับว่าซูเหยียนหลิงที่จงใจหาเรื่องซูจิ้งหนาน เด็กสาวผู้ร้ายกลายร่างเป็นเด็กสาวผู้ใส่ซื่อที่คิดว่าโลกนี้จะหมุนรอบเธอเหมือนเคยบัดนี้กำลังเป็นคู่กรณีของพี่สาวตัวเอง ในแววตานั้นแสนเศร้าคล้ายถูกรังแกให้เจ็บปวด ซูเหยียนหลิงถึงกับตัวสั่น เธอไม่ได้ แต่ทว่ากลับเห็นสายตารอบๆมองมาที่เธอราวกับหาต้นเหตุของเรื่องจนกระทั่งซูเหยียนหลิงเบิกตากว้างเมื่อเพิ่งรู้ว่าทั้งหมดเป็นแผนของซูจิ้งหนาน แต่ในวินาทีนั้นเธอเพิ่งรู้ว่าผู้หญิงที่ตัวเองเคยเหยียบย่ำเอาไว้ด้วยการยืมมือคนอื่นด้วยความร้ายกาจในขณะนี้ท่าทางแสนน่าสงสารนั้นย้อนกลับมาใช้วิธีเดียวกับเธอเพื่อมาแก้แค้น เธอส่ายหน้าช้าๆราวกับว่านี่ไม่ใช่จิ้งหนานคนเก่าแต่ทว่านอกจากความสวยที่สะพรั่งขึ้นสิ่งอื่นก็ไม่มีอะไรประหลาดหรือบ่งบอกว่าเธอคนนี้ไม่ใช่จิ้งหนาน นี่เธอมองพี่แบบนั้นทำไมเธอทำแก้วแตกเองนะ น้ำเสียงปนสะอื้นแต่ไม่มีใครหันมาสนใจไม่พอด้านหลัง ยังมีสวีเสียนหรูที่เดินเข้ามาอย่างเร่งรีบก่อนที่จะเข้ามาดึงจิ้งหนานให้เข้าไปอยู่ด้านหลัง สูจิ้งหนานยืนอยู่ข้างคุณยายสายตาทุกคู่ในที่นั้นหันมาหาเธอใครบางคนกระซิบ นั่นแหละค่ะคุณยายของจิ้นหนานคนที่มางานกับเธอในวันนี้ น้ำเสียงนั้นก่อเกิดข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ในบ้านตระกูลซูที่สะบั้นแล้วและนั่นเป็นจิ้งหนานที่ต้องการให้มันกระพือข่าวออกมาไวๆเพราะว่าเรื่องราวมันเดินช้าเหลือเกิน ตอนเธอตายเรื่องเดินไวเชียว